สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีเคล็ดลับการต้มเม็ดสาคูนะคะ อันนี้จะเป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะ ต้มยังไงนะคะ ไม่ให้ตัวอืด ต้มยังไงนะคะ ให้เม็ดใสแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ได้นานข้ามคืนแล้วไม่อืดเลยนะคะ แถมวิธีนี้ก็ประหยัดแก๊สประหยัดเวลาด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ก็คือมีน้ำเปล่ากับตัวสาคูนะคะ วันนี้เราใช้สาคูสีขาวนะ ใครจะใช้สีไหนก็ได้ เราใช้สาคูเม็ดเล็กครึ่งถ้วยตวงนะคะ สำหรับน้ำก็ 10 เท่าของถ้วยนี้นะคะ ก็คือใช้ถ้วยไหนตวงสาคู ใช้ถ้วยนั้นตวงน้ำ 10 เท่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวน้ำเนี่ยไปต้มนะคะ ต้มด้วยไฟกลางให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เม็ดสาคูลงไปนะคะ ไม่ต้องล้างก่อนนะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนเขานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวสาคูติดกันนะคะ นี่ เราไม่ต้องคนเขาตลอดนะคะ แต่เราก็จะคนเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คนให้เขาลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะต้มเขานะคะ ไปจนกว่าจะครบ 10 นาทีนะคะ อย่างที่บอกว่าระหว่างนี้เราก็คนเขาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องคนตลอดก็ ค่อยๆคนเขาเพื่อที่จะไม่ให้ตัวสาคูนะคะ ติดก้นหม้อหรือก้นภาชนะที่เราใช้ต้มเขานะคะ นี่ค่ะ ก็จะต้มเขาไปสักพักหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีนะคะ สาคูของเราก็ได้ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นไตๆแบบนี้ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เขาเป็นไตไม่เป็นไรค่ะ เราก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิดนะคะ ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ อีก 10 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านไป 10 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวสาคูของเรานะคะ ไปรินน้ำออกนะคะ น้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำล้างเขานะคะ เนี่ยค่ะ ล้างตัว เมือกเมือกออกนะคะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้ตัวสาคูของเรานะคะ อยู่ได้นานโดยที่ไม่อืดนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างเอาความร้อนออกไปเลย แล้วเราก็จะได้สาคูตัวใสๆแบบนี้เลยค่ะ ล้างผ่านน้ำแบบนี้เลย นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเอง สาคูที่ได้ก็คือจะใสแบบนี้นะคะ ไม่มีไตเลย ถ้าของใครที่ต้มแล้วยังเป็นไตนะคะ ให้ล้างนะคะ ล้างเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไตก็จะค่อยๆเริ่มหายไปเองค่ะ แล้วเราก็จะได้สาคูที่เม็ดใสๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ง่ายนิดเดียว เมนูวันนี้นะคะ ไหนๆเราก็ต้มสาคูแล้ว เราก็จะมาต้มสาคูน้ำกะทิกันเลยค่ะ น้ำกะทิวันนี้เราก็ใช้ตัวกะทินะคะ 125 ml น้ำตาลทรายนะคะ เศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ ระหว่างนี้เราจะยังไม่จุดไฟนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มเกลือลงไปนะคะ เศษ1/4ช้อนชา พอเราใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้ว เราก็เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวกะทินะคะ เคี่ยวแค่พอตัวน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวเกลือละลายดี แล้วก็น้ำกะทิอุ่นๆก็พอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาไปเทใส่ตัวเม็ดสาคูที่เราต้มไว้ได้เลยค่ะ นี่เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยตัวหัวกะทิสดนะคะ แบบนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนเราคนนะคะ นี่เขาก็ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ถึงเราจะทิ้งเขาไว้นะคะ หลายๆชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนนะคะ ตัวสาคูที่เราต้มเนี่ย เขาก็จะไม่เกาะกันเป็นก้อนเนี่ย ก็จะน่าทานแบบนี้ตลอดเลยนะคะ นี่จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หวังว่าเคล็ดลับการต้มสาคูวันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ